สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 23 นะครับเดือนธันวาคมปี 2564 นะครับ วันนี้ก็ มีกิจกรรมที่ต้องทำก็คือ กิจกรรมที่ต้องทำก็คือการตีข้าวนะครับเพื่อไปสีรับประทานนะเพื่อนว่าข้าวมันหมดแล้วแหละนะครับหมดตั้งแต่ ต้นเดือนที่แล้วนะครับ ก็จะตีข้าวไป สีกินก่อนนะครับสีกินก่อน การ ตีข้าววันนี้นะครับก็วัตถุประสงค์คือนำไป รับประทานนะครับรับประทานนะครับ การแยกเมล็ดข้าวออกจากฟ้อนข้าวนะครับอันนี้เขาเรียกฟ้อนข้าวนะครับบางท่านอาจจะไม่ทราบนี่คือฟ้อนข้าวนะครับฟ้อนข้าว การแยกก็คือการใช้ไม้คานะครับ ไม้คาตัวนี้นะครับไม้คาตัวนี้ นะครับไม้คาตัวนี้นะครับก็ นะครับเนี่ยไอหัวอันนี้ก็จะมีไอหัวแหลมกับหัวตู้นะครับเนี่ย ไม้คานะครับไม้คา คำว่าคาตัวนี้นะครับ ภาษาอีสานว่าคา ถ้าเป็นศัพท์ภาษาไทยก็เรียกว่าติดนะครับคาจะว่าติด นะครับการใช้ไม้คาตัวนี้นะครับในการแยกเมล็ดข้าวออกจากฟ้อนข้าวนะครับ ก็ทำง่ายๆครับนี่นะครับนี่ฟ้อนข้าวนะ เหมือนว่าผมถนัดด้านขวานะครับก็เอาที่หัวแหลมๆนะยาวๆนี่นะครับไว้ด้านขวานะครับนะครับ คีบนะครับคีบแล้วก็นะครับเนี่ยคีบ ก็เอาไอ้หัวยาวๆด้าน แหลมๆนี่นะครับอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็นะครับ นะครับกดนะครับกดนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นก็ตีนะครับ ตีบนกระดานนี้นะครับตี นะครับ เป็นการทดลองนะครับทดลองตีข้าวซ้อมไปก่อนนะครับเป็นว่าเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จนะครับ ก็ข้าวนี่เหลือประมาณเก็บงานนะครับเก็บงานหนึ่งได้นะครับก็กู้ข้าวนะครับกู้ข้าวก็ ตอนเย็นกู้ข้าวนะครับ เวลาเราคีบเนี่ยครับใช้ไม้ค้าเนี่ยนะครับ ความยาวก็ประมาณ3ไม้บรรทัดนะแล้วแต่ความถนัด ของใครของมันนะครับบางท่านอาจจะ2ไม้บรรทัดบางท่านจะ4ไม้บรรทัดนะครับเนี่ยนะครับ ด้านหัวด้านนี้นะครับอยู่ไอหัวสั้นๆเนี้ยอยู่ด้านซ้ายนะครับเพราะผมถนัดด้านขวา ผมก็เอานี่นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังแล้วก็เอา หัวลำยาวๆนี่นะครับไว้ข้างด้านบนนะไว้ด้านบนนะนี้ นะครับ แล้วก็ตีตรงนี้ครับไม้กระดานตีข้าวนะครับ โอ้ตีแยกข้าวง่ายๆครับ ตีนะ ตีนะครับตีข้าวนะครับ หลังจากตีเสร็จนะครับ เราก็ทำความสะอาดนะครับ เอาฟางที่มันอยู่ในกองข้าวเรานะครับ ออกจากนะครับกองข้าวนี้นะครับ นี่นะครับ ค่อยปัดออกนะ ตีเสร็จแล้วก็ครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยทำความสะอาดนะเอาฟางออก นะครับ แยกฟางออก เนี่ย ก็ใช้ไม้ตีนะ ถ้ายังมีเม็ดข้าวอยู่นะครับ เม็ดข้าวอยู่ใน ฟางก็ใช้ไม้ตีนะ เสร็จ ก็เอาออกนะครับ เอาออก ปัดออกนะครับ ปัดออก อันนี้พัดนะครับ พัด หลังจากตีเสร็จก็จะมีเม็ดลีบนะครับ แล้วก็ใช้ใบพัดเนี่ยพัดเรียกว่าพัดนะ ครับเนี่ย ก็เก็บนะครับ ไม้กวาดออกนะไม้กวาดอยู่ไหนไม้กวาดอยู่ไหน ไม้กวาดก็ทำความสะอาดออกนะครับนี่ ไม่มีอะไรครับกิจกรรมวันนี้นะครับ เป็นการตีข้าวไปรับประทานนะข้าวมันหมด แต่ต้นเดือนนะ ไม่ไหน ไม้ไง อันนี้ทดลอง เป็นการทำให้ดูเฉยๆนะครับดูเฉยๆการตีข้าวแบบสมัยโบราณนะคนรุ่นพ่อรุ่นแม่นะปู่ย่าตายายก็ทำกันนะครับ ก็มีไม้กวาดเศษฟางนะครับ ก็มีคานะครับเนี่ย คาตีข้าวนะ คาภาษาว่าคาภาษาอีสานเรียกว่าติดนะภาษาไทยว่าติด คือมันคาอยู่คือมันติดอยู่นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ตัวพัดนะครับพัดใช้สำหรับ โบกพัดนะครับไอ้พวกเม็ดเรียบๆพวกฟางนะครับเนี่ยให้ออกจากเนี่ยนะครับ ที่เสร็จแล้วก็นี่ ครับ คลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ